ดีนะหมายถึงหมาใช่ไหม ไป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  ไม่ไลฟ์ก่อน หมาอะขอบคุณพี่ดนนะคะ แน่นอน หนูรู้ทุกมุกของพวกพี่แล้ว <laughs> หามุกเล่นกัน ให้เจ้าแบ็ค เจ้าแบ็คไปเบลอ่ะ โอ้ยขอบคุณน้องเกดนะ พี่โดนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ค่ะ ถ้าสมัครงานอ่ะ ต้องไปติดต่อออฟฟิศใช่ไหม และถ้ารับสมัครคู่ชีวิตต้องไปติดต่อที่ไหนคะ <laughs> ขอบคุณพี่โดนขอบคุณมากเลยค่ะ น่ารักมากๆกำลังใจมาเต็มเบย จุดเงียบกันทั้งห้อง เดินหน้าอยู่ส่งมาตัวไปไกลๆเลยค่ะ พี่ปอสวัสดีค่ะ ทำไมต้องไปไกลๆด้วยอ่ะ ทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะ พี่แบล105สวัสดีค่ะ พี่ปากกระป๋องสวัสดีค่ะ ทำไมอ่ะ มุกไม่น่ารักหรอ หนูว่าน่ารักมากเลยนะ เพราะว่าหนูเล่นเลยน่ารัก เขาทำเสียงอะไรอ่ะอ้อนเสียงหวานตลอด น่าฮักขอบคุณค่ะ ไม่มีใครเล่นมุกแสนจะน่ารักได้เท่าหนูอีกต่อไปแล้ว <laughs> เราปอหลายเสียงแสนจะน่ารักจริงหมายถึง user ห้องเนี้ยแสนจะน่ารักมากมากแล้วก็เมื่อกี้จุดกันทั้งห้องเรามีคนเล่นว่าจุดเริ่มต้นของความรักไงมันต้องแบบนี้มันต้องแบบโบบาบาโบส่งปุ๊บตอบปั๊บส่งบาบาโบโบเลยเข้าใจไหม <laughs> ถ้าให้หนูเล่นอยู่คนเดียวมันก็ไม่มีใครเล่นด้วยสิ จุดจุด <laughs> ทำไมอ่ะทำไมจุดจุดจุดขนาดนั้นน่ะ พี่ปาที่สวัสดีค่ะจะเล่นมุกคนในเฟรมไม่มีการเลยเพราะงงกับมุกงงงงอะไรก็หมายถึงว่าเวลาหนูเล่นมุกแล้วหนูอยากให้ user ตอบมุกหนูมามันจะได้โบ๊ะบาบาบาโบโบไงแบบว่าเล่นมาต่อไปจุดจุดจุดจบมุกแสนน่ารัก <laughs> ทำไมพี่ดิทำไมเล่นอีกทีสิหามุกก่อนนะคือเมื่อวานอะ save ไว้เต็มเลยว่าจะเล่นกับ user เออเล่นกับ user เต็มเลย <laughs> เก็บไว้เก็บไว้เล่น พี่คะวันนี้ฝนตกไหมคะ วันนี้ฝนตกไหมคะ ถึงกับต้อง save วันนี้ฝนตกไหมคะ บอกสิ บอกให้บอก วันนี้ฝนตกไหมคะ ดีนะวันนี้มาไม่โอ้ของขวัญเฮ้ๆตอบเปล่ามีคนตอบคนเดียวว่าไม่ตก แล้วพวกพี่ตกปะคะ ตกหลุมรักหนูอะค่ะอ้าว ตกแน่ๆ ตกแน่ๆ ดูขาดีๆนะคะ ขาถลอกหรือเปล่าเพราะตกหลุมรัก <laughs> ดูทำหน้าดิไม่ดีหรอ เอาไปไหนมาด้วย อย่างโวยวายพี่บึ้ม ไปเล่นตรงนั้นขอบคุณน้องเกดนะ ดูมีความสุขจริงคนเดียวเลย ทำไมอ่ะ user ไม่สนุกเหรอทำไมหนูมุกนี้หนูว่าดีมากเลยอ่ะ เจอเข้ามาเจอมุกอะไรวะเนี่ย สวัสดีค่ะเป๊ก สวัสดีค่ะเป๊ก รู้แหละว่าพวกพี่ไม่ได้ชื่อเป๊กแต่ว่าพวกพี่อยากเป็นสเปคของหนู เขิน หนูเขินตัวเองว่าโบน้องโลปอเล่นมุกอะไรเนี่ย เล่นในเขินเองได้ปะ คือหนูกินอะไรไปสนมาบ้างหรือเปล่าน่าจะเป็นปูดองเมื่อคืน <laughs> ไม่เขินหรอ เขินหน่อยสิ เร็วเฮียอะไรเนี่ย <laughs> พี่โดทำหน้าดีๆกว่านี้ได้ไหมอะ หรือว่าผิดปูดองเมื่อคืน พี่เบิ้มมุกเมื่อกี้ผ่านเปล่า ก็บอกแล้วไง พวกพี่ไม่ได้ชื่อเป๊กแต่พวกพี่เป็นสเปคของหนู <laughs> ได้ปะ ได้ปะมุกนี้จดไปเลยนะเมื่อคืนอะ <laughs> ทำไมอะ เล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วย user ห้องนี้มันแปลกจริง ดีเมื่อคืนไม่มา on จะได้เห็นเรา on ไปแบบไป ไม่ขนาดนั้นโอ้ตอนตี 2คง on ได้ หนู ไม่ on ตี 2อยู่แล้ว เจอมุกนี้ต้องไปเติมสเปคแล้วมุกหาอะไรวะเนี่ย ตูคิดว่าไม่คิดว่ามันจะได้มุกแบบนี้ ทำไมอะพี่พึ่งพี่โดหนูบอกให้ทำหน้าให้ดีกว่านี้ทำไมหน้ามันไม่ดีกว่าเดิมเลยอะงงมาก คือนี่ปวดหัวเลย พี่ชอบแบบไหนคะ พวกพี่ชอบแบบไหนคะ ระหว่างขาวกับดำชอบแบบไหนคะ รอปอถ้าเราติดโควิด-19แล้วเรายังไม่เคยดูโควิด-18เราจะดูรู้เรื่องไหมอ่ะ น่าจะดูไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะมันต้องติดโควิด-18มาก่อนค่ะ พี่ดิด แบบแกไงเก่งมาก เก่งเก่งมากพี่ฟอร์ดย่าหนูเล่นมาเรียบร้อยแล้ว ขอยืนไว้อะไรให้มุกละฟอร์ดหนึ่งที่ชอบแบบเหลือง อ๋อ ยืน นี่มันมุกพี่ดิดนะเมื่อกี้ สมัยจุดมันนิ่งๆเข้ามาแบบหมดเล่นมาสิบอะ หนูไม่นิ่งหรอกนะชิบหายแล้วคุณ ทำไมอ่ะ หนูปวดหัว ปวดหัวเลยคิดมากไปหน่อยคิดเรื่องแบบเรื่องระหว่างหนูกับพวกพี่อะค่ะ สวยแล้ว พี่ก็ปวด แถมพาราให้ไหมคะเอิ่ม แถมพาราให้ไหมคะก่อนหน้านี้ไม่ปวด พี่หนูยิ้มจนตะปอกอ้า พี่แบ๊กไปเปลี่ยนชื่อมาใช่ไหม ต้องเติมพารา กูลั่นอะไรลงไปมันเนี่ย นี่ก็ปวดหัวกูเข้ามาทำอะไรห้องนี้วะ หาหมอกันนะอย่าเพิ่งไปหาหมอขอบคุณพี่ดอนค่ะนี่วีเจคนนี้รักษาใจได้นะคะ เพราะว่าความน่ารักของวีเจห้องนี้มันแบบรักษาทุกอย่างในโลก <laughs> ไปด้วยครับอาบน้ำดีกว่าทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะฟาดหน้าให้ทุเรียนเลยเราปอ skill อ้วนนาทีคืออะไรนะ skill อ้วนคือ อะไร ขอบคุณพี่ดนค่ะ สักอะไรนะพี่แบ๊ก <laughs> ขอบคุณค่ะไปด้วยกันครับคอหนีไปกินผาละไม่ให้ไป โอ้ยโยนทุเรียน ใส่ใหญ่เลย พี่อ้อนอ๋ออ้อนใหญ่เลยทุกคนคะตุบตุบอุกอุกตุบตุบตุบรู้ไหมเสียงอะไร <laughs> ทายมาเร็ว อุบอุบอุบตุบตุบตุบคือเสียงอะไร <laughs> ไปหาสาวห้องข้างๆแบบ เออยังไม่จบเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงหัวใจหนูที่บอกรักพวกพี่ไง <laughs> ตกบันได <laughs> ทำไมแต่ละคนทายไม่ได้เสียง โอ้ยพี่แบ๊ ขอบคุณค่ะรถซิ่งเงี้ยเงี้ย 29,000ขอบคุณค่ะ สงสัยมุกหนูมันจะโดนใจพี่เขามากพี่เขาก็เลยให้ของขวัญมาฟาดเข้าไปตกเตียงเลยเสียงเอาไม้ฟาดรอปอเสียงยุติรอปอปะคะ ขอบคุณค่ะ สงสัยมุกหนูถูกใจพี่แบ๊กใช่ไหมล่ะพี่แบ๊กก็เลยแบบ ไอ้นี่ให้หนู เดี๋ยวรู้นะ เขาสงสัยมุกหนูถูกใจไงเออ ทำไมทุกคนไม่เห็นอินกับมุกหนูเลยรู้สาคิดนะมุกเมื่อกี้คิดเองนะ <laughs> ไม่ได้กรอบนะมุกเมื่อกี้ ไอเสียงตุบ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 อะคิดเองนะบอกเลยเลย <laughs> อายอะพูดตรงๆว่าอายอะอายจนหน้าแดงแล้วอะแต่แบบขอบคุณค่ะพี่แบ๊คฮิโรชิสวัสดีค่ะคนที่หลงเข้ามาในห้องนี้บอกเลยว่าประสาทแดง <laughs> แต่เพราะวีเจพูดเลยไม่รู้ เฮ้ยอะไรเนี่ยผมก็คิดผิดไม่ได้เข้ามาเลยทำไมล่ะพี่ปื้ม มาจาก Google แท้ๆหัวข้อมุกแทนฝืดไม่เคยเมื่อกี้คิดเอง